ขอให้ปรับปรุงตัวเองเวลานี้สาภาพบ้านเมืองของเราไม่เหมือนแต่ก่อนเราเกิดในอู่ข้าวอูนานา่น้ําในเมืองไทยของเรานี่เป็นเมืองอู่ข้าวอูนานา่น้าใครเกิดที่ไหนก็สมบูรณ์ควผลไปด้วยเพื่ออุปโภคบริโภคจึงไม่ได้สนใจกับความขาดแคลนอะไรไม่ได้วิ่งกันควนขวายเพราะสมบูรณ์อยู่แล้วท่านต่อมาสาภาพการเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อการความเป็นอยู่ผู้วายของเรานี่เราจึงต้องได้ปรับตัวให้ เขาท่านกเ็เหตุการณ์เหล่านี้ที่สับตัวก็คืออะไรให้มีการประหยัดนี่เป็นหลักสําคัญมากอย่าฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินเนื้อเกินตัวการอยู่การกินการใช้การสอยให้ทําอย่างง่ายได้สมกับเราเป็นชาวพวกพระพุทธเจ้าไม่สอนให้เราฟุ้งเฟ้อเหิมสอนให้อยู่ในความพอดีพอดี การอยู่การกินการหลับการนอนการใช้การสอยให้อยู่ในความพอดีพอดีอย่าเป็นความฟึ่งเฟือ่เหิมเกินไปลืมเนื้อลืมตัวสมบัติอันใดก็ตามที่เกิดในเมืองไทยของเรานี้ให้ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของไทยเราที่จะช่วยเหลือการใช้สอยหรือดื่มกินของเมืองนอกให้ถือว่าเป็นสมบัติกาฝากเมื่อล่วงไหลเข้ามาแล้วก็มากัดเนื้อกัดหนังของเรา